ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทำลายล้าง หลังจากนั้นครู่หนึ่งเจิ้งมู่เหยาเม้มริมฝีปากและพูดอย่างไม่มั่นใจท่านอาซูอี้สาเหตุที่ท่านพูดครู่นี้มากมายเป็นเพราะท่านคิดว่าข้ารุกท่านเกินไปงั้นหรือ ซูอี้กวักมือเรียกมานี่สิเจิ้งมู่เหยาสะดุ้งครู่หนึ่งแม้ว่าในใจจะสับสนแต่นางก็ยังคงขยับร่างกายที่บอบบางของนางเข้าหาซูอี้และพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลไพเราะว่าท่านอาซูอี้ท่านจะทำอะไรข้าหรือเครื่องหมายตัวหนอน ซูอี้เหยียดมือออกราวกับจะลูบไล้ใบหน้าของหญิงสาวแต่ทว่าถัดมาเขากลับหยิกแก้มของนางแทน ร่างกายเพรียวบางของหญิงสาวกลายเป็นแข็งค้างในทันทีใบหน้าซึ่งทรงเสน่ห์แปรเปลี่ยนเผยให้เห็นซึ่งความอัปยศภายในใจนางขยับร่างกายออกไปราวกับถูกกระแสไฟฟ้าแล่นผ่าน ดวงตาที่สวยงามของนางเต็มไปด้วยความโกรธแต่ยังคงลังเลที่จะพูดกำปั้นสีชมพูคู่หนึ่งกำแน่นอย่างเงียบงัน หวงเนื้อหวงตัวขนาดนี้งั้นหรือคิดอ่านจะเป็นฝ่ายรุก ซูอี้กลับไปนอนอย่างเกียจคร้านและพูดอย่างเฉยเมยนับแต่นี้จงหยุดเสแสร้งจงทำแต่สิ่งที่พ่อของเจ้าสั่งมาคือนำทางและแก้ปัญหาเล็กน้อยให้ข้าและอย่าได้ทดสอบข้าอีกพูดแค่นี้หวังว่าเจ้าคงเข้าใจ สีหน้าของเจิ้งมู่เหยาแปรเปลี่ยนถ้อยคำเอ่ยออกอย่างเจ็บปวดท่านอาซูอี้สิ่งใดคือการทดสอบข้าไม่เข้าใจที่ท่านพูดแม้แต่น้อย ดวงตาของซูอี้เผยแววชัดเจนและลึกล้ำเมื่อครู่นี้ที่เจ้ายั่วยวนหากข้ากระทำสิ่งใดที่ไร้ยางอายต่อเจ้าไปเจ้าคงคิดดูหมิ่นข้าและคิดว่าข้านั้นหาใช่คนดีเลิศเฉกเช่นที่บิดาของเจ้าเอ่ยชมให้เจ้าฟังก่อนมาพบข้าอีกทั้งเจ้าจะยิ่งพอใจกับความฉลาดของตัวเองเพราะอุบายของเจ้านั้นได้ผล เออเจิ้งมู่เหยากำลังจะโต้เถียงแต่เมื่อนางได้สบสายตาของซูอี้ที่ลึกล้ำราวกับสามารถมองทะลุทุกสิ่งของนางได้นางรู้สึกผิดในทันทีก่อนจะก้มศีรษะลงโดยไม่รู้ตัวและไม่กล้ามองซูอี้อีก เมื่อคืนพ่อของเจ้าคงคุยกับเจ้าไว้มากมายและขอให้เจ้าสัญญาว่าจะรับใช้ข้าอย่างระมัดระวังไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถูกต้องหรือไม่ ซูอี้หยิบเหยือกบนตู้ไม้และรินสุราให้ตัวเอง เจิ้งมู่เหยาก้มศีรษะลงใบหน้าสวยของนางลังเลด้วยนิสัยของเจ้าเจ้าน่าจะต่อต้านอยู่ในใจดังนั้นเจ้าจึงวางแผนทดสอบว่าข้าซูอี้ผู้นี้ไม่ได้ดีเด่ดังเช่นที่บิดาของเจ้าว่าเอาไว้ ซูอี้ดื่มสุรารวดเดียวหมดจอกแล้วพูดต่อด้วยวิธีนี้เมื่อเจ้ากลับบ้านไปบอกบิดาของเจ้าว่าข้าซูอี้เป็นเช่นนี้เองแม้บิดาของเจ้าจะไม่กล้าขัดแย้งกับข้าแต่เขาย่อมมาหาทางเลือกให้เจ้าทำเรื่องต่างๆเคียงข้างข้าด้วยวิธีนี้เจ้าจะไม่ต้องเป็นเหมือนสาวใช้ไม่ต้องทุกข์ใจต่อการต้องคอยรับใช้ข้าอีกต่อไป หลังจากได้ยินประโยคนี้เจิ้งมู่เหยารู้สึกอึดอัดไปทั้งตัวมือของนางกำชายเสื้อแน่นด้วยความลับทั้งหมดของนางถูกมองเห็นได้อย่างรวดเร็วและนางอดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นตระหนก ผู้ชายคนนี้เพิ่งพบกับนางไม่เท่าไรแต่กลับสามารถมองนางอย่างทะลุปลุกโปร่งแบบนี้ได้อย่างไร ซูอี้ดื่มคนเดียวและพูดขึ้นอีกคราด้วยฐานะลูกสาวของผู้นำตระกูลเจิ้งสถานะของเจ้าโดดเด่นเหนือใครโดยตลอดตั้งแต่เกิดอีกทั้งยังมีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นแม้ยามอยู่ในฝูงชนยังเป็นจุดสนใจของทุกๆคนอย่างไม่ต้องสงสัยมันคงเป็นเรื่องยากสำหรับเจ้าที่แค่เพราะคำพูดของบิดาเจ้าไม่กี่คำเจ้ากลับต้องกลายเป็นประหนึ่งวัวม้ารับใช้ให้กับคนแปลกหน้า เขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าแต่เจ้าก็ฉลาดอยู่บ้างและรู้ว่าเจ้าไม่อาจล่วงเกินข้าได้อย่างโจ่งแจ้งเพราะไม่เช่นนั้นหากเจ้าทำให้ข้าขุ่นเคืองพ่อของเจ้าจะเป็นคนแรกที่ไม่ปล่อยให้เจ้ารอดตัวทั้งหมดนี้คือสิ่งที่กระตุ้นให้เจ้าใช้กลอุบายความงามเข้าหลอกล่อข้า หลังจากนั้นเขากอดไม่ได้ที่จะส่ายหัวด้วยรอยยิ้ม เจิ้งมู่เหยานั่งอยู่ที่นั่นอย่างว่างเปล่าเหี่ยวเฉาอย่างสมบูรณ์ คำพูดของซูอี้เป็นประหนึ่งมีดคมเฉือนผ่ากลอุบายในหัวใจของนางออกทีละชั้นคล้ายกับเสื้อผ้าที่คลุมร่างกายของนางถูกถอดออกทำให้นางรู้สึกอยากจะหนี รถม้ายังคงแล่นผ่านเมืองไปเรื่อยๆบรรยากาศในรถค่อนข้างอึมครึมเฮ้อหากข้ารู้เช่นนี้ข้าคงไม่เสียเวลาทำให้ตนเองต้องอับอาย เจิ้งมู่เหยาถอนหายใจอย่างหดหู่ขณะนี้นางเกียจคร้านเกินกว่าจะเสแสร้งอีกต่อไปแล้วคิ้วโค้งเข้ารูปยกขึ้นเล็กน้อยมุมริมฝีปากเผยซึ่งความเย้ยหยันดวงตาเผยประกายซึ่งความเย่อหยิ่งระคนดื้อรั้นจากจิ้งจอกแปรเปลี่ยนเป็นคล้ายดั่งแมวป่า ในไม่ช้านางก็หัวเราะขึ้นอีกครั้งดวงตาของนางเร่าร้อนจับจ้องไปที่ซูอี้และกล่าวว่าท่านอาซูอี้ข้าพบว่าข้าชอบท่านนิดหน่อยต่อจากนี้ไปข้าจะเชื่อฟังและสัญญาว่าจะไม่ทำให้ท่านโกรธอีก ซูอี้พ่นน้ำลายเหยียดขาทั้งสองข้างให้ตรงถ้อยคำกล่าวอย่างเฉยเมยเช่นนั้นก็ช่วยมานวดขาให้ข้า โดยไม่ได้เตรียมตัวดวงตาที่สวยงามของเจิ้งมู่เหยาเบิกกว้าง อัญประกาศคู่ปรัชนีปรัชนีปรัชนีอัญประกาศคู่หลังจากกลั้นใจอยู่ครู่หนึ่งนางกระซิบตอบอย่างเอียงอายข้าจะลองดูก็แล้วกัน หญิงสาวชุดดำมากเสน่ห์สูดหายใจเข้าลึกก่อนจะเหยียดมือหยกขาวออกไปแล้วกดเบาๆบนน่องของซูอี้ถูทุบเคาะบีบ ลึกลงไปในหัวใจที่เย่อหยิ่งของหญิงสาวความรู้สึกอับอายและความโกรธเพิ่มขึ้นอยู่เนืองๆแรงที่ออกจากนิ้วของนางเพิ่มมากขึ้นตามลำดับ ทว่าซูอี้นอนหลับตาอย่างสบายราวกับไม่รับรู้ถึงความขุ่นเคืองของอีกฝ่าย บุรุษผู้นี้หยิ่งจองหองอันดับหนึ่งเขาปฏิบัติกับข้าเหมือนเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆหาโอกาสทำให้ข้าดูโง่เง่า เจิ้งมู่เหยากัดฟันของนางอย่างลับๆดวงตาที่สวยงามของนางเต็มไปด้วยความเกลียดชัง ไม่นานนักเมื่อนางเริ่มรู้สึกว่านิ้วของนางอ่อนล้าทันใดนั้นซูอี้เอ่ยถ้อยคำออกเสียงดัง หยุด รถม้าหยุดทันที จากนั้นซูอี้หยิบเทียนสีเลือดออกมาจากแขนเสื้อของเขา เทียนนั้นสีแดงสดเป็นประกายอีกทั้งยังมีกลิ่นเลือดแผ่ออกจางๆ เจิ้งมู่เหยาตกตะลึงดวงตาของนางถูกดึงดูดไปที่เทียนโลหิต แต่ก่อนที่นางจะทันได้ถามอย่างใคร่รู้ ซูอี้ก็ลุกขึ้นและลงจากรถม้าไปเรียบร้อย เจ้ารออยู่ที่นี่ ที่นี่คือที่ใดกัน ซูอี้ยืนอยู่หน้ารถม้าและมองไปรอบๆ สารถีขับรถม้าเป็นชายชราร่างผอมบางที่ไม่ธรรมดา เมื่อได้ยินคำถามเขาจึงเอ่ยตอบอย่างรวดเร็ว เรียนคุณชายซูนี่คือจตุรัสหยงอันผู้คนส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงนี้เป็นพ่อค้าจากแดนอื่น นอกจากนี้ยังมีเหล่านักรบจากตระกูลธรรมดาทั่วไปจำนวนมากอยู่อาศัยในบริเวณใกล้เคียง กล่าวโดยย่อคือผู้อยู่อาศัยที่นี่อยู่รวมกันหลากหลายชนชั้น ซูอี้พยักหน้าถือเทียนสีเลือดอยู่ในมือข้างหนึ่ง เขาเดินไปที่ตรอกแคบๆซึ่งอยู่ไม่ไกล ไม่นานร่างของเขาหายลับไปจากสายตา ลุงเหลียวผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไร ในรถม้าเจิ้งมู่เหยาโผล่หัวออกมาและถามด้วยความสงสัย เรียนคุณหนูก่อนหน้านี้ข้าลอบเดาว่าชายหนุ่มผู้นี้เพียงแค่อยากจะเที่ยวชมเมืองเพื่อคุ้นเคยกับสถานที่ต่างๆแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าแท้จริงแล้วเขากำลังมองหาใครสักคนอยู่ เจิ้งมู่เหยาเลิกคิ้วขึ้นอย่างประหลาดใจใช้เทียนสีเลือดเพื่อหาใครสักคนผู้ชายคนนี้แปลกไม่เหมือนใครเสียจริง ดวงตาของชายชราที่ชื่อลุงเหลียวกระพริบและพูดว่าคุณหนูมีคนแปลกๆที่ใช้วิธีลึกลับและคาดเดาไม่ได้ในโลกนี้มากมายในเมื่อบิดาของท่านเชิดชูปรมาจารย์หนุ่มผู้นี้อย่างออกนอกหน้านั่นก็แปลว่าเขาคนนี้หาได้ธรรมดาไม่ดังนั้นแล้วคนประเภทนี้ย่อมกระทำสิ่งใดโดยที่เราไม่อาจคาดเดาได้เสมอ เหอะข้าไม่เห็นว่าเขาจะมีความสามารถอะไรที่น่ายกย่อง เจิ้งมู่เหยาหน้ามุ่ยก่อนจะเอ่ยซ้ำอีกครั้งความสามารถที่เขาเก่งกาจคือกลั่นแกล้งผู้คนและมีขาที่ใหญ่โตก็เท่านั้น เหลียวป๋อยิ้มเบาๆพลางเอ่ยคำอย่างล้ำลึกคุณหนูเป็นที่รู้กันทั่วว่าท่านเป็นแก้วตาดวงใจอันดับหนึ่งของนายท่านแต่วันนี้นายท่านกลับต้องการให้ท่านละทิ้งสถานะของตนเองให้คอยปรนนิบัติรับใช้คุณชายสู่ผู้นี้ท่านรู้บ้างหรือไม่ว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ เจิ้งมู่เหยาตอบกลับอย่างเหนื่อยหน่ายไม่ใช่ว่าท่านพ่อต้องการใช้ข้าเป็นสายเชื่อมโยงเพื่อผูกความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลเจิ้งและคนผู้นี้ให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นไม่ใช่หรืออย่างไร เหลียวป๋อส่ายหัวคุณหนูนายท่านเคยทำเช่นนี้มาก่อนงั้นหรือไร ท่านเคยต้องประสบกับความขมขื่นเช่นนี้มาก่อนหน้านี้สักคราหรือไม่ แน่นอนว่าย่อมไม่เคยเลยเจิ้งมู่เหยาเริ่มสงสัยลุงเหลียวท่านกำลังพยายามจะพูดอะไรกันแน่ เหลียวป๋อถอนหายใจบิดาย่อมวางแผนอนาคตที่มั่นคงให้กับบุตรอันเป็นที่รักยิ่งคุณหนูสิ่งที่นายท่านทำขณะนี้คือสร้างโอกาสอันยิ่งใหญ่ให้แก่ตัวท่านไม่ว่าจะผิดหรือถูกอย่างน้อยนายภายภาคหน้าท่านย่อมเข้าใจเจตนาดีของนายท่านอย่างแน่นอน เจิ้งมู่เหยาพ่นลมหายใจอย่างไม่เต็มใจ ตรอกซอกซอยท่ามกลางบ้านเรือนที่หนาแน่นซูอี้เดินผ่านเพียงลำพังบางครั้งเหลือบมองลงไปที่เทียนสีเลือดในมือของตนเองแต่กระนั้นฝีเท้ายังคงไม่หยุดก้าว เทียนสีเลือดนี้เรียกว่าเทียนสะกดรอยวิญญาณซึ่งพบจากร่างของฉู่ซื่อหลางซึ่งเป็นหนึ่งในผู้พิทักษ์ของพรรคมารหยินสาขาย่อยแห่งแคว้นกุ่น สมบัตินี้กลั่นจากเลือดของวิงออวินฉีตราบใดที่วิงออวินฉีปรากฏตัวในพื้นที่พันจ้างอเทียนนี้จะสามารถติดตามสัมผัสถึงกลิ่นอายของเขาได้ เหตุผลที่ซูอี้วันนี้ตระเวนไปทั่วเมืองด้วยรถม้าก็เพื่อใช้สิ่งนี้ค้นหาร่องรอยของวิงออวินฉี ถัดมาไม่ถึงครึ่งชั่วยามซูอี้พลิกฝ่ามือเก็บเทียนสีเลือดกลับไปในจี้หยกและมองไปที่เรือนหลังหนึ่งที่ทรุดโทรมซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็หันหลังกลับขณะนี้เขาได้ทราบแล้วว่าเรือนหลังนั้นในตอนนี้เป็นที่หลบซ่อนของวิงออวินฉี อย่างไรก็ตามซูอี้ไม่ได้วางแผนที่จะพบกับวิงออวินฉีในขณะนี้ตราบใดที่ตำแหน่งของอีกฝ่ายถูกพบแล้วเขาก็สามารถมาพบได้ทุกเมื่อในอนาคต กลับมาที่หน้ารถม้าที่รออยู่ซูอี้เอ่ยถามสารถีการไปที่ตำหนักเทียนหยวนจะใช้เวลานานเท่าใด เหลียวป๋อกล่าวตอบอย่างรวดเร็วว่าตำหนักเทียนหยวนตั้งอยู่บนภูเขานอกเมืองหลายสิบลี้หากคุณชายต้องการเราสามารถไปถึงที่นั่นได้ภายในครึ่งชั่วยาม ซูอี้พยักหน้าตำหนักเทียนหยวนอนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไปได้หรือไม่ ย่อมไม่เหลียวป๋อส่ายหัวแต่พลันยิ้มในทันทีทว่าหากคุณชายต้องการจะเข้าไปจริงท่านสามารถขอให้คุณหนูพาท่านเข้าไปได้นางคือศิษย์ของผู้อาวุโสลำดับห้าแห่งตำหนักเทียนหยวนเยว่าวี่ถือด้วยสถานะของคุณหนูการพาท่านเข้าไปย่อมไม่ใช่เรื่องยาก เช่นนั้นเราไปกันเถอะซูอี้พยักหน้าและเดินตรงเข้าไปในรถม้า ท่านอาซูอี้ท่านจะไปทำอะไรที่ตำหนักเทียนหยวนหรือเจ้าคะ เจิ้งมู่เหยาเอ่ยถามด้วยความสงสัยซูอี้นอนอย่างเกียจคร้านก่อนจะตอบกลับมองหาใครสักคน เจิ้งมู่เหยาเริ่มอยากรู้อยากเห็นมากขึ้นเรื่อยๆท่านอาซูอี้ท่านช่วยบอกข้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้หรือไม่บางทีข้าอาจจะรู้จักคนที่ท่านกำลังตามมาหาอยู่ก็เป็นได้ เราจะพูดเรื่องนี้ในภายหลังซูอี้หลับตาแล้วไม่พูดอะไรอีก เมื่อใดที่ผู้หญิงอยากรู้เรื่องหนึ่งและเจ้ายินยอมตอบคำถามของนางเมื่อนั้นนางจะมีอีกสิบคำถามซึ่งหากเจ้าไม่ยอมตอบนางจะไม่ยอมเลิกรา ดังนั้นซูอี้จึงไม่เปิดโอกาสให้เจิ้งมู่เหยาถามคำถามเพิ่มเติม เจิ้งมู่เหยาทำหน้าบึ้งซูอี้แสดงอย่างชัดเจนว่าไม่ต้องการจะพูดสิ่งใดอีกดังนั้นนางจะถามต่อให้ตัวเองอับอายเพิ่มได้อย่างไร ทันใดนั้นดวงตาของนางฉายแววเจ้าเล่ห์จากนั้นนางก็เหยียดมือเรียวคู่หนึ่งออกกดเบาๆที่ต้นขาของซูอี้และบีบมือทั้งสองอย่างแรง ซูอี้ลืมตาและเอ่ยถามเจ้ากำลังทำอะไรข้าแค่อยากบีบขาให้ท่านอาซูอี้เจิ้งมู่เหยายิ้มอย่างอ่อนหวานเมื่อนางกดไปที่ต้นขาของซูอี้คราวนี้นางรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่ากล้ามเนื้อของอีกฝ่ายเกร็งอย่างกระทันหันราวกับหวาดกลัว ท่านกลัวเป็นด้วยหรือ นางรู้สึกพึงพอใจมากกับปฏิกิริยาขณะนี้ของซูอี้ซูอี้เหลือบมองสาวน้อยผู้น่าหลงใหลคนนี้อยู่ครู่หนึ่งก่อนจะปิดเปลือกตาลงอีกรอบแล้วถ้อยคำเกียจคร้านจึงดังออกใช้แรงให้มากกว่านี้หน่อยและหากข้าไม่บอกให้หยุดเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้หยุดอย่างเด็ดขาด เจิ้งมู่เหยาตกตะลึงนี่คืออะไรทำร้ายศัตรูพันทำร้ายตัวเองแปดร้อยนอกรถม้าเหลียวปอสะบัดบังเหียนและพูดด้วยเสียงต่ำว่า ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดตำหนักเทียนหยวนหอศิลาทองคำหลังจากนำสมบัติทั้งหมดไปขายแล้วชาจินก็กำลังจะจากไป ทว่าจู่ๆวาเหยียนก็ถามขึ้นอย่างฉับพลันสาวน้อยข้าขอถามเจ้าสักคำถามคุณชายของเจ้ามาจากตระกูลใด ข้าขอไม่ตอบชาจินเอ่ยตอบเสียงหนักแน่นและหันหลังกลับในตอนเช้านางรำคาญใจกับจิ้งจอกน้อยเจิ้งมู่เหยมาพอแล้วยามได้ยินเจ้าของหอศิลาทองถามถึงซูอี้อีกคราหนึ่งนางจืองอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหงุดหงิดมากขึ้นกว่าเดิม นางหาได้ลืมไม่ว่าวาเหยียนกล่าวถ้อยคำอย่างเจ้าชู้ต่อซูอี้เมื่อวานนี้ว่านางมีพี่น้องฝาแฝดชื่อเฉียวอวี่ วาเหยียนตกตะลึงข้าไปทำให้สาวใช้ที่น่าทึ่งนางนี้ขุ่นเคืองได้อย่างไร ช่างเถิดต่อให้เจ้าไม่บอกข้าข้าจะได้รู้ว่าเขาเป็นใครไม่ช้าก็เร็ว วาเหยียนยิ้มและส่ายหัวคนขององค์ชายสามเสียชีวิตกระทันหันในถิ่นทุรกันดารและทั้งหมดนี้ต้องสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับชายหนุ่มชุดเขียวเป็นแน่แท้ สิ่งนี้กระตุ้นความสนใจของวาเหยียนอย่างไม่ต้องสงสัย ภูเขาชิวเยี่ยภูเขาแห่งนี้คือสถานที่ตั้งของตำหนักเทียนหยวนซึ่งถูกสร้างอยู่ด้านบน ที่เชิงเขาซูอี้เงยหน้าขึ้นมองและเห็นกลุ่มเมฆล่องลอยเปล่งประกายโอบล้อมภูเขาชิวเยี่ยเป็นภาพประการตาอีกทั้งยังมีร่องรอยของปราณวิญญาณสถิตอยู่ทั่วบริเวณไม่ว่าจะเป็นต้นหญ้าแม่น้ำหรือหมู่เมฆ ภายใต้สถานที่แห่งนี้จะต้องมีเส้นชีพจรฟ้าดินเป็นแน่แท้ เพียงเหลือบมองซูอี้ก็เห็นแจ้งในทันทีท่านาอาซูอี้ตามข้ามาได้เลยเจิ้งมู่เหยาเป็นผู้นำทางเดินขึ้นบันไดไปตามเส้นทางที่สร้างตัดผ่านนาทีละชั้นของเชิงเขา ซูอี้ไพไล่มือไว้ที่หลังและเดินตามอย่างไม่เร่งร้อน เหลียวป๋อดูแลรถม้าที่เชิงเขาขณะนี้บริเวณภูเขามีอากาศเย็นและมีหมอกหนามีหน้าผาสูงชันดอกไม้และพืชพันธุ์แปลกตากระจัดกระจายอยู่ทุกหนทุกแห่งและบางคราก็มีกลุ่มนกกระเรียนเดินผ่านไปมาราวกับสถานที่แห่งนี้คือดินแดนบริสุทธิ์นอกโลก ระหว่างทางมักจะเห็นหนุ่มสาวรุ่นเยาว์หน้าตาดีเสื้อผ้าสวยงามพูดคุยกันอย่างสนุกสนานแม้พวกเขาจะอายุไม่มากแต่กลิ่นอายที่แผ่ออกจากร่างพวกเขานั้นล้วนแล้วแต่ไม่ธรรมดา เมื่อฝูงชนแลเห็นเจิ้งมู่เหยาแววตาของเหล่าชายหญิงส่วนใหญ่ก็เผยความกลัวออกมาแต่กระนั้นยังมีบางคนก้าวมาข้างหน้าอย่างกล้าหาญเพื่อทักทายเจิ้งมู่เหยาด้วยความกริ่งเกรง เจิ้งมู่เหยาดูสงวนตัวมากระหว่างทางแต่กระนั้นนางก็ยังคงเหลือบมองที่ซูอี้เป็นครั้งคราว ตราบใดที่ดวงตาไม่มืดบอดผู้คนจะรับรู้ได้ในทันทีว่านางมีชื่อเสียงมากในตำหนักเทียนหยวน แต่ในไม่ช้าเจิ้งมู่เหยาก็ต้องผิดหวังซูอี้คล้ายจะไม่รับรู้สิ่งใดเลยดูเหมือนจะไม่ได้สังเกตเลยว่านางเป็นที่เคารพสักเพียงใดจากผู้คนที่นางพบพานระหว่างทาง สิ่งนี้ทำให้ความภาคภูมิใจของเจิ้งมู่เหยาที่เพิ่งจะบังเกิดเลือนหายไป บุรุษผู้นั้นเป็นใครกันและทำไมเขาถึงเดินไปกับปีศาจน้อยแห่งตระกูลเจิ้ง ชู่วอเจ้าเงียบเดี๋ยวนี้คราวที่แล้วมีคนพูดลับหลังนางโดยบอกว่าในตำหนักเทียนหยวนเราไม่รู้ว่าใครสามารถปราบเจิ้งมู่เหยาได้บ้างผลก็คือคนสามคนที่คุยเรื่องนี้ถูกขึงไว้กับต้นไม้แต่ละคนถูกลงแส้ไปสามสิบครั้งจนผิวหนังเปิดออกอีกทั้งยังเสียหน้ายับเยิน ในบรรดาสาวงามทั้งสี่คนในตำหนักเทียนหยวนของเรามีเพียงเจิ้งมู่เหยาเท่านั้นที่มีนิสัยก้าวร้าวที่สุดทั้งแปลกและไม่อาจควบคุมได้แต่กระนั้นทั้งๆที่ไม่รู้ว่านางจัดการผู้ชายไปกี่คนแล้วผู้ชายหลายคนกลับยังคงเชิดชูนางเป็นดั่งเทพธิดาข้าไม่เข้าใจเลยว่าไอ้คนพวกนั้นมันคิดกันได้อย่างไร สวยและร้อนแรงขนาดนี้และยังเป็นลูกสาวของตระกูลเจิ้งมีผู้ใดบ้างที่ไม่ต้องการนาง มันแปลกตรงไหนกันเดี๋ยวก่อนนะทำไมไอ้ผู้ชายข้างๆนางคนนั้นถึงดูเหมือนไม่กลัวนางแม้แต่น้อยเลย ระหว่างทางมีผู้สังเกตเห็นฉากที่ซูอี้และเจิ้งมู่เหยาเดินเคียงข้างกันซึ่งยิ่งทำให้เกิดเสียงกระซิบกระซาบและการสนทนามากมาย จนกระทั่งถึงครึ่งทางขึ้นเขาในระยะไกลตำหนักและศาลาน้อยใหญ่ปรากฏแก่สายตาเรียงกันเป็นแถวหนาแน่นราวกับไม่มีที่สิ้นสุด ท่านาอาซูอี้ตำหนักเทียนหยวนมีห้องโถงเจ็ดสิบสองห้องศาลาสามสิบหกแห่งตำหนักสิบแปดแห่งแอร์และลานฝึกฝนอื่นๆอีกมากมายข้าเกรงว่าท่านคงไม่อาจเยี่ยมชมให้เสร็จสิ้นภายในวันเดียวได้ จากนั้นเจิ้งมู่เหยาจึงเอ่ยถามขึ้นอีกครั้งจะเป็นประโยชน์กว่าหากในตอนนี้ท่านบอกข้ามาว่าท่านต้องการตามมาหาใครข้าจะได้พาท่านไปได้ถูกที่ เว่ยเจิงหยางซูอี้เอ่ยชื่อออกไปเจิ้งมู่เหยาตกตะลึงครู่หนึ่งนางงุนงงเล็กน้อยมีศิษย์สายนอกหลายพันคนในตำหนักเทียนหยวนและศิษย์สายในอีกมากกว่าสามร้อย เจิ้งมู่เหยารู้จักคนที่มีชื่อเสียงและสกุลโด่งดังทั้งหมดแต่กระนั้นชื่อของเว่ยเจิงหยางนั้นนางกลับไม่คุ้นหูเลย เฮเจ้าที่อยู่ตรงนั้นมาหาทีเจิ้งมู่เหยาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกวักมือเรียกชายหนุ่มที่สวมชุดสีเงินที่อยู่ไกลออกไป ชายหนุ่มชุดเงินตัวแข็งชี้ไปที่จมูกของตัวเอง ขอ ข้าหรือ ใช่เจ้านั่นแหละ ชายหนุ่มชุดเงินรีบก้าวมาใกล้และประสานมืออย่างประหม่า ศิษย์พี่เจิ้งเรียกหาข้าเพราะเหตุใดหรือ เจิ้งมู่เหยาถามว่า เจ้ารู้จักเว่ยเจิงหยางหรือไม่ แน่นอนข้ารู้จักเขา ชายหนุ่มชุดเงินกล่าวอย่างรวดเร็วว่า เขาเข้าร่วมตำหนักเทียนหยวนของเราเมื่อหนึ่งเดือนก่อน แต่ด้วยสถานะศิษย์สายนอกเขาจึงถูกจัดให้ฝึกฝนอยู่ในลานเปยออู่เท่านั้น ไม่น่าแปลกใจที่ข้าไม่รู้จักที่แท้ก็แค่คนที่เพิ่งเข้าร่วมตำหนักเทียนหยวน เจิ้งมู่เหยาบ่นและโบกมือ หมดเรื่องของเจ้าแล้ว ชายหนุ่มชุดเงินรีบวิ่งออกไปราวกับโล่งใจ ไปที่ลานเปยออู ซูอี้กล่าวออก เจิ้งมู่เหยาเก็บท่าทีอหังการของตนเองไปในทันทีก่อนจะต้อนรับด้วยรอยยิ้มหวาน เจ้าค่ะ ลานฝึกเปยออู ทียะ เสียงตบดังกังวานในทันทีหลังจากที่เว่ยเจิงหยางถูกตบหน้าอย่างแรง เขาคุกเข่าลงที่นั่นเลือดไหลออกจากจมูกปากและแก้มของเขาก็บวมแดงแต่เขาไม่กล้าเช็ดคราบเลือดบนใบหน้า ในใจเปี่ยมล้นไปด้วยความขุ่นเคือง ข้าจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายภายในสามวันหากข้าไม่ได้รับศิลาวิญญาณจากเจ้าหนึ่งร้อยก้อน ข้าจะตีเจ้าทุกครั้งที่เห็นหน้า ชายหนุ่มในเสื้อคลุมหรูหราชี้นิ้วไปที่จมูกของเว่ยเจิงหยาง เจ้าได้ยินชัดหรือไม่ เว่ยเจิงหยางส่ายหัวและพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเทา ศิษย์พี่โปรดเห็นใจข้าด้วยข้าไม่สามารถมอบให้ท่านได้จริงๆศิลาวิญญาณทั้งหมดที่ข้าขอจากตระกูลมาเมื่อไม่กี่วันก่อน ข้ามอบให้ท่านไปหมดสิ้นแล้วจริงๆ ทียะ เว่ยเจิงหยางถูกตบหน้าอีกรอบอย่างรุนแรง ชายหนุ่มในเสื้อคลุมหรูหราพูดอย่างเย็นชา เจ้าตอบข้าไม่ตรงคำถาม ข้าถามว่าเจ้าได้ยินชัดหรือไม่ ที่ด้านข้างมีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งกำลังยืนเยาะเย้ย ขอ ข้าได้ยินชัดแล้ว เว่ยเจิงหยางกำหมัดของเขาอย่างเงียบๆกัดฟันกรอดและไม่กล้าพูดสิ่งใดต่ออีก เฮ้อ ช่างไม่เจียมกะลาหัวตนเองกล้าดีอย่างไรคิดจะแข่งขันกับศิษย์พี่เซี่ยงหมิงเพื่อผู้หญิง หากไม่ติดว่าเจ้าเป็นศิษย์ตำหนักเทียนหยวนเฉกเช่นพวกเรา ป่านนี้เจ้าได้ตายไปนานแล้ว มีเพียงเว่ยเจิงหยางเท่านั้นที่คุกเข่าลงที่นั่น อ้างว้างอย่างที่สุด เมื่อมองดูฉากนี้จากระยะไกลซูอี้จืองอดไม่ได้ที่จะส่ายหัว ย้อนกลับไปในตอนนั้นหลังจากเหวินหลิงเจาซึ่งออกจากบ้านไปนานกว่าหนึ่งปี เมื่อนางกลับมาเจอเขาอีกครั้งที่บ้านตระกูลเหวิน เว่ยเจิงหยางผู้นี้ก็ติดตามกลับมาด้วยเช่นกัน เขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากบรรดาตัวตนยิ่งใหญ่ของตระกูลเหวิน ซูอี้ยังคงจำได้อย่างชัดเจนว่าเว่ยเจิงหยางประกาศก้องว่าจะช่วยเหวินหลิงเจายุติการสมรส และถึงกับชี้มาที่เขาและเอ่ยคำเหยียดหยามว่าหากเขาไร้ซึ่งที่ไป จะยินดีรับเขาเป็นข้ารับใช้ไว้ดูเล่น ในเวลานั้นเว่ยเจิงหยางหยิ่งทะนงประหนึ่งดวงตาอยู่เหนือหัว แต่ทว่าเวลานี้ใครจะคาดคิดว่าเมื่ออยู่ในตำหนักเทียนหยวนเว่ยเจิงหยางจะไม่ต่างจากสุนัขจรจัดซึ่งถูกรังแกอย่างสังเวช หากจะให้เปรียบเทียบจากมุมมองของคนนอกเว่ยเจิงหยางผู้นี้ไม่มีสิทธิ์ถือรองเท้าให้กับหวนหลิงเจาด้วยซ้ำอย่าว่าแต่จะแต่งงานกับนางเลย เดิมทีซูอี้วางแผนมาที่ตำหนักเทียนหยวนในครั้งนี้เพื่อกำจัดคนที่วางแผนจะสวมหมวกเขียวให้กับเขา แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าไม่จำเป็นแล้วพวกเจ้าหยุดลงให้ข้าก่อนเจิ้งมู่เหยาตวาดเสียงดังลั่นให้ชายหนุ่มในเสื้อคลุมหรูหราที่เพิ่งดูถูกเว่ยเจิงหยางหยุดมือลง เจิ้ง ศิษย์พี่เจิ้ง ชายหนุ่มในเสื้อคลุมหรูหรารู้สึกกระวนกระวายใจแต่ยังก้าวมาข้างหน้าด้วยรอยยิ้มขออภัย สีหน้าของคนอื่นๆที่อยู่ข้างเคียงแปรเปลี่ยนไปอย่างฉับพลันก่อนจะรีบวิ่งเข้ามาเช่นกันพวกเขาต่างรู้กันเป็นอย่างดีว่าปีศาจน้อยผู้นี้น่ากลัวเพียงใด เว่ยเจิงหยางผู้นี้ไปทำอะไรให้พวกเจ้าถึงได้รังแกเขาเช่นนี้ เจิ้งมู่เหยาถามนี่ชายหนุ่มในเสื้อคลุมหรูหราตัวสั่นโดยคิดว่าเจิ้งมู่เหยากำลังจะแสวงหาความยุติธรรมให้กับเว่ยเจิงหยาง รีบเล่ามาเจิ้งมู่เหยาเร่งเร้าอีกครั้งชายหนุ่มในเสื้อคลุมหรูหราไม่กล้าที่จะแอบซ่อนอีกต่อไปเขาพูดอย่างกล้าหาญเว่ยเจิงหยางผู้นี้พยายามเข้าหาศิษย์พี่เหวินหลิงเจาตั้งแต่เขาเข้าสู่ตำหนักเทียนหยวนและยิ่งไปกว่านั้นแม้แต่เหวินหลิงเสวี่ยอซึ่งเป็นน้องสาวของศิษย์พี่เหวินยังถูกรังควานไม่หยุดหย่อนและเห็นเช่นนี้ศิษย์พี่เซี่ยงหมิงจึงบังเกิดความรู้สึกอึดอัดข้าจึงได้รับคำสั่งมาให้สั่งสอนบทเรียนให้เขาหลาบจำ เจิ้งมู่เหยาขมวดคิ้วเล็กน้อยมองไปที่ซูอี้ เจ้าไปได้ซูอี้โบกมือชายหนุ่มในเสื้อคลุมหรูหรามองไปที่เจิ้งมู่เหยาพวกเขาไม่รู้ว่าซูอี้เป็นผู้ใดดังนั้นพวกเขาจึงไม่กล้าจากไปหากเจิ้งมู่เหยาไม่ใช่คนที่เอ่ยสั่งด้วยตัวเอง ไปสิพวกเจ้าไม่ได้ยินหรือไงกันเจิ้งมู่เหยาตวาดอย่างหงุดหงิดชายหนุ่มในเสื้อคลุมหรูหราและคนอื่นๆรีบเร่งจากไปราวกับว่าพวกถูกละเว้นโทษตาย เจ้าเจ้าคือซูอี้ไม่ไกลนักเว่ยเจิงหยางซึ่งคุกเข่าอยู่บนพื้นสังเกตเห็นเจิ้งมู่เหยาและซูอี้ยืนอยู่ข้างเคียงกันภาพฉากนี้ทำให้เขาไม่อยากจะเชื่อสายตาของตัวเอง พาข้าไปหาเหวินหลิงเจาซูอี้หาได้ยาแสเว่ยเจิงหยางแม้แต่น้อยเขาหันหลังกลับทันทีที่พูดจบประโยค เจิ้งมู่เหยางุนงงเป็นอย่างมากไม่ใช่ว่าซูอี้ต้องการพบกับเว่ยเจิงหยางไม่ใช่หรือ แต่ทำไมขณะนี้เขาจึงดูไม่แยแสอีกฝ่ายเลย นางรีบวิ่งตามไป ในระยะไกลเว่ยเจิงหยางร้องไห้ดังมาจากด้านหลังซูอี้เจ้าไม่คู่ควรกับหลิงเจา เจ้าไม่คู่ควรกับนางน้ำเสียงเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองไม่เต็มใจและโกรธแค้น ทว่าซูอี้ไม่เคยมองย้อนกลับไปเพียงหัวเราะเยาะตัวเองในใจ ตัวตนเล็กจ้อยเช่นเว่ยเจิงหยางและหลี่โม่อวินจะเป็นคนระดับเดียวกับเหวินหลิงเจาได้อย่างไรมันไม่มีโอกาสเลยที่คนเหล่านี้จะสามารถสวมหมวกเขียวให้กับเขาได้ เหวินหลิงเจาเจิ้งมู่เหยาตกตะลึงหรือชายผู้นี้จะมีความสัมพันธ์บางอย่างกับเหวินหลิงเจา แม้เหวินหลิงเจาจะเพิ่งเข้าสู่ตำหนักเทียนหยวนไม่นานมานี้แต่นางก็เป็นบุคคลที่น่าตื่นตาที่สุดในช่วงเวลาที่ผ่านมา ทั้งสวยและเย็นชาราวกับน้ำแข็งอีกทั้งยังมีพรสวรรค์อันเลิศล้ำแถมยังเป็นลูกศิษย์ของจู้กู่ชิงผู้อาวุโสแห่งตำหนักเทียนหยวน ตัวตนเช่นเหวินหลิงเจาไม่ใช่สิ่งที่ศิษย์สายนอกทั่วไปจะเทียบเทียมด้วยได้ ตอนนี้ชื่อเสียงของเหวินหลิงเจาได้แพร่สะพัดไปทั่วทั้งมหานครกุนโจวไม่รู้ว่ามีกี่กลุ่มอิทธิพลที่อยากจะได้หญิงสาวผู้นี้ไปอยู่ฝ่ายตน แม้แต่เจิ้งมู่เหยาก็เคยประหลาดใจกับความก้าวหน้าของเหวินหลิงเจาที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว หืมหากข้าจำไม่ผิดเคยมีคนพูดเมื่อนานมาแล้วว่าเหวินหลิงเจาแต่งงานแล้วและฝั่งเจ้าบ่าวดูเหมือนจะมีนามว่าซูอี้แต่ส่วนใหญ่กลับร่ำลือกันว่าเขาเป็นเพียงแค่ลูกเขยชั้นต่ำที่ไม่มีรากฐานการบ่มเพาะ เจิ้งมู่เหยามองไปที่แผ่นหลังของซูอี้ซึ่งอยู่ไม่ไกลนักดวงตาของนางดูงุนงงเล็กน้อย ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ศาลาเฟยหมิงในเวลานี้เซี่ยงหมิงสงบอารมณ์ของตัวเองได้แล้วและพูดกับคนรอบตัวเขาว่าพวกเจ้าเห็นหรือไม่นี่คือสตรีที่คู่ควรแก่ข้าเซี่ยงหมิง ถ้อยคำนี้เอ่ยออกจากก้นบึ้งของหัวใจ ยิ่งจับต้องไม่ได้ก็ยิ่งปั่นป่วนเป็นความรู้สึกที่ยากจะถอนตัว ทันใดนั้นเซี่ยงหมิงสังเกตเห็นเหวินหลิงเจาหยุดเดินอย่างกระทันหันจากนั้นนางจึงหันศีรษะไปมองยังทิศทางของใต้ต้นสนเก่าแก่ที่เขียวชอุ่มในระยะไกล เมื่อพินิจมองตามสายตาของนางเซี่ยงหมิงก็เห็นว่าขณะนี้มีสองคนยืนอยู่ใต้ต้นสนเก่าแก่ซึ่งก็คือเจิ้งมู่เหยาและชายหนุ่มในเสื้อคลุมเขียว ในขณะเดียวกันเจิ้งมู่เหยาตกตะลึงเนื่องจากนางสังเกตเห็นการจ้องมองที่ชัดเจนและเฉียบคมของเหวินหลิงเจามาทางนี้แต่ทว่าอีกฝ่ายไม่ได้มองนาง เหวินหลิงเจากำลังมองที่ซูอี้ข้างๆนางแทน เวลาดูเหมือนจะหยุดนิ่งไม่ไหวติงตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบกระดาษและพู่กันสองก็แยกย้ายไปตามทางของตนเองได้ฟังเช่นนี้เหวินหลิงเจายิ่งเย็นชานางพูดทีละคำอย่างชัดเจนมันผิดกฎหมาย มันไม่เป็นไปตามกฎและเจ้าเป็นลูกเขยแต่งเข้าบ้านเจ้ามีสิทธิ์ใดมาสั่งให้ข้าหย่ากับเจ้าข้าแนะนำเจ้าให้หยุดสร้างปัญหาไม่เช่นนั้นมันจะยิ่งทำให้ข้าผิดหวังในตัวเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากนั้นนางก็หันหลังเดินจากไป ทันใดนั้นซูอี้พูดอย่างเฉยเมยข้าเข้าใจแล้วหากมีเพียงแค่กระดาษแผ่นเดียวมันคงจะเป็นความอัปยศเกินไปสำหรับเจ้าเช่นนั้นแล้วข้าขอเสนอให้เจ้าและข้าทำสัญญาฟ้าดินเพื่อยุติการสมรสดีหรือไม่ เหวินหลิงเจาหยุดกระทันหันความรู้สึกโกรธเพิ่มพูนขึ้นในหัวใจอย่างฉับพลันจนแทบไม่อาจควบคุมนางหันกลับมาอย่างดุเดือดจ้องไปที่ซูอี้ด้วยดวงตาแหลมประหนึ่งใบมีดและกล่าวว่า อย่าได้ใช้ประโยชน์จากความอดทนของข้าให้มันมากนัก หากเจ้าไม่ออกจากตำหนักเทียนหยวนประเดี๋ยวนี้ข้าจะทำให้เจ้าเสียใจไปตลอดชีวิต